Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ list เพลงของเราวัยรุ่นใช่ไหมพี่กวาง
ครับผม
แน่นอนเราก็ต้องเพราะเราคนเปิดเป็นไงคนเปิดเป็นวัยรุ่นป่ะ
อืม
รุ่นไหนก็ไม่รู้แต่เราจะเรียกว่ารุ่นเพราะเราก็เป็นรุ่นเดียวกับทุกคนนะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะกับอันดับที่สิบแปดสำหรับขึ้นใจของนุนิวนะคะแล้วก็มาที่ยิ้มมาค่ะ มิสเตอร์ Everything นะคะ Someone Someday ค่ะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบสองนาทีของวันศุกร์วันที่หลายๆคนสดใสแต่คนแถวออฟฟิศเราเริ่มรู้สึกตุ้มๆต่อมๆประมาณหนึ่งจริงๆก็ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกโควิดเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับตอนนี้มันก็เหมือนเรื่องของการปวดหัวเป็นไข้ป่ะ
อือฮึ
เพียงแต่คนที่ไม่ได้อยากจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องเผชิญกับลองโควิดไหม
อืม
แล้วมันจะลงอะไรหรือเปล่าเกิดเขาไปโดนแจ็คพอตถูกป่ะ
อือฮึ
เพราะจริงๆในการไม่สบายของแต่ละโรคมันก็เราไม่รู้เลยว่าอาการหนักหรือน้อยของคนแต่ละคนจะเป็นอย่างไร
อืม
อย่างช่วงที่เราได้คุยกันที่ผ่านมาคุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมคะบอกว่าเฮ้ยเราบอกว่าตั้งแต่วันที่สองถึงแปดมิถุนายนเนี่ยคนเป็นโควิดที่แบบแจ้งเป็น official เนี่ย สองพัน กว่าคน
อืม
จำนวนสูงขึ้นในขณะที่ที่ผ่านๆมามันจะอยู่แถวหกร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งอะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
ครับ
อันนี้มันเพิ่มเยอะแล้วเราก็ตั้งข้อสงสัยกันว่านี่ขนาด official นะแล้วถ้าไม่ official ล่ะ
อืม
มันจะเยอะไหมกว่านี้เพราะคุณผู้ฟังก็ส่งมาบอกเมื่อเมื่อวานน่ะจัดที่ Green Wave อะตอนเช้าจัด Green Morning ใช่ไหม
อือฮึ
คุณผู้ฟังคนหนึ่งเขาก็ส่งมาบอกว่าที่ออฟฟิศเขามีสิบหกคนน่ะล็อตเนี่ย
อืม
เป็นสามอะ สิบหกเป็นสามอะ
อืม
ก็ไม่น้อยนะ
เยอะทีเดียว
ในขณะที่ออฟฟิศเราอะ เราเพิ่งมารู้เนี่ยอ้อมเดินเข้าออฟฟิศตอนบ่ายสาม
อืม
ก็อ่ะมารู้หนึ่งชื่อแล้วก็ต่ออีกหนึ่งชื่อ
อืม อืม
แล้วปรากฏอ่ะเมื่อกี้ล่าสุด
อืม
ดงบังของเรา
อืม
ก็จะเข้าห้องเพราะมันเป็นคิวงานเขาใช่ไหม
อืม
เขาก็ต้องเข้ามาแล้วอยู่ๆก็ยืนกับเหมือนข้างนอกแล้วก็อยู่ชูมือแบบกระจักกระจักแล้วไม่กด talkback คุยกับเรานะพี่โกคุณผู้ฟังมันจะปกติเราจะคุยกันด้วย talkback ได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ทำสัญลักษณ์ยังกระปูจะเดิน งอกแงกงอกแงกงอกแงกแล้วพี่กวงเขาอ่านคำใบ้
อืม
สองขีดใช่ไหม <laughs> ก็ใช่อ่ะก็แปลว่าล่าสุดพอก็เริ่มจากเป็นไข้ตอนนี้พอเป็นไข้หลายคนก็อาจจะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัด
อืม
หรือว่าโควิดถูกป่ะ
ครับ
มันไม่ได้เหมือนช่วงที่ผ่านมาที่หาซื้อไอ้เครื่องมือตรวจกันได้อย่าง แบบว่าเยอะแยะป่ะตอนนี้มันดูน้อยลงมา
ก็ยังมีครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาวางโดดเด่นเป็นสง่าเหมือนเมื่อก่อนละมั้งผมว่า
เมื่อก่อนมันดูเยอะแล้วผลิตเยอะแล้วก็ซื้อกันเยอะใช่ไหมมันก็เลยแบบหาหาง่ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อืม ใช่ อืม
ก็ถ้าสองขีดวิธีปฏิบัติตัวคืออะไรกลับบ้าน
อืม
กักตัวใช้ชีวิตปกติในบ้านถ้าจะออกข้างนอกใส่แมสหรือจริงๆถ้ายังเป็นสองขีดอยู่ไม่ควรออกแต่ก็แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่เขาจะให้แสดงความรับผิดชอบคือเหมือนถ้าเราเป็นหวัดเราก็พักอยู่บ้าน
ใช่ อืม
แล้วถ้าจะออกไปไหนแบบจำเป็นต้องไปให้ใส่หน้ากาก เราก็ไม่ไม่กินร่วมอาหารร่วมโต๊ะกับใครเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจามเจิมและสารคัดหลั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คอยหนึ่งขีดแล้วค่อยออกหรือบางคนห้าวันถ้าจะออกมาจำเป็นก็เหมือนเดิมคือใส่แมสแล้วบอกให้คนอื่นรับรู้ว่า
อืม
ตัวเองมีอาจจะยังแพร่ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ให้ทุกคนรับรู้เงื่อนไขนี้ก่อนแล้วก็ อย่างนี้เหรอ บางที่เขาทำอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บางที่เขาก็ทำแล้วแต่แต่ละที่แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องเปิดหน้ากากแล้วพูดคุยกันอ่ะ
อืม
อาจจะไม่ไหม ถูกปะ
ถูก
มันก็ต้องใส่หน้ากากอ่ะคนใดคนหนึ่งปะ
อืม
อ่ะก็เขาก็ยังเชิญชวนว่าสำหรับใครที่เป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะหกศูนย์แปดอยากให้ลองไปฉีดดูอีกสักครั้งใช่ไหม
อืม
รวมไปถึงไข้หวัดใหญ่หรืออะไรด้วยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับผู้ใหญ่ที่มีแนวโน้มที่จะป่วยง่ายเขาก็เกรงว่าเฮ้ยอาการมันจะหนักทั้งหมดที่เราพูดกันแล้วเราคงย้ำมาหลายปีนั่นแหละเอาว่าวัคซีนมันก็มีประโยชน์ ก็คือลดหนักให้เป็นเบา
ใช่
มันก็คือประทังให้ความรุนแรงมันมันเบาลง
อืม
นะคะระหว่างทางนี้ก็รักษาสุขภาพ ให้เต็มที่นอน
อืม
ทานอาหาร วิตามินสำหรับบางคนที่ถ้าคิดว่าทานอาหารได้ไม่ครบ
อืม
ออกกำลังถ้าออกกำลังไม่ได้เพราะมีการบาดเจ็บของร่างกาย น้อยที่สุดพยายามเลี่ยงอาหารที่ให้โทษกับเรามากๆแล้วกันเนาะ
อืม
มันอาจจะพอช่วย คือพอมันลดหวานลดอะไรไปเยอะๆลดคาร์บได้บ้างมันก็อาจจะช่วยได้ให้ร่างกายมันก็แข็งแรงอีกแบบนึงป่ะ
อืมใช่
และเน้นผักมากขึ้น ใช่ไหมกากใย
อืม ถูก
แล้วก็เขาก็อยากให้เราลดเนื้อแดงนะเอาเข้าจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกว่ามัน
ก็ ลดเนื้อแดงมันก็ช่วยอีกหลายโรคเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็ยังจำเป็นต้องทานไหมมันก็ควรทานแต่ว่าเลี่ยงได้ไม่ใช่เอาทานเยอะๆอะไรเงี้ยปิ้งย่างสรุปเหลืออะไรกินบ้างวะเนี่ยที่พูดทั้งหมดทุกอย่างดูสุขภาพดีหมดเลยเนาะ
จริง
ขาดอย่างเดียวกลัวไม่อร่อย
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่องอร่อย คำไหนคำนั้น และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารคลุมโปงนะคะอย่าลืมติดตามกันทุกวันอังคารค่ะติดตามกันได้สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำพริกเผาพันท้ายนะเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง